พอครบสี่เดือนยุบสภาเสร็จมันต้องเลือกตั้งภายในสี่สี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมแล้วสี่เดือนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยุบจริงหรือเปล่าเพราะเหตุการณ์เนี่ยต่างๆเนี่ย
อืม อ่ะทำไมถึงมองว่าสี่เดือนไม่ยุบ
เอ้าก็ดูข้อตกลงของเขาสิ
อืม เอ็ม โอ เอ นะ
เออ เอ็ม โอ เอ อะไรดูเงื่อนไขเขาสิห้าสี่ห้าข้ออะไรอ่ะ
ค่ะ อืม เออ
นะคือโดยหลักของการเมืองเนี่ยเลือกตั้งมาเพื่อให้บริหารประเทศ
อืม อืม
นะแล้วการบริหารประเทศทำอย่างไรให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ
อืม
ทำยังไงให้ประเทศมั่นคง
อืม
ตอนนี้คุณไปตกลงกันว่าเอาสี่เดือนนี้
ยุบสภา
คุณฉันเลือกคุณให้เป็นนายกแต่คุณต้องยุบสภานะ
เออ อืม
ซึ่งซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ย
อืม
การเลือกตั้งมาเนี่ยต้องพยายามทำยังไงให้มันอยู่ครบ
อืมอันนี้แสดงว่าที่ไปร้องอะที่พรรคเพื่อไทยก็จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เข้าเกณฑ์แล้วค่ะ
ก็ ก็เข้าเกณฑ์ก็มีโอกาสในการที่เขาจะเอาข้อเท็จจริงข้อตกลงเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
นะเอาไปเสนอศาลว่าเฮ้ยข้อตกลงเสนอไม่ได้
อืม อืม
เห็นมันก็เป็นประเด็นอีกเห็นไหมพี่เตงเห็นไหม
อืมอืม
นะว่าไอ้ข้อเสนอ ข้อเสนอเหล่านี้ที่บอกว่าเฮ้ยคุณห้ามรวมคะแนนขึ้นมา
อืม อืม อืม
ให้ได้เสียงข้างมากนะ
ค่ะ
ข้อตกลงอย่างนี้ในทางการเมืองเนี่ยนะ
เออ
ในการที่จะให้บ้านเมืองมั่นคง
อืม
รัฐบาลมีเสถียรภาพทำได้เหรอ
อืม
ถูกไหมแม้มีข้อตกลงอย่างนี้ก็ก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
โดยหลักแล้วเนี่ย คุณไปตกลงว่า
อืม
ให้การบริหารประเทศอ่อนแอ
อืมอืม
นะถ้ามันข้อตกลงเนี่ยนะไอ้หลักกฎหมายเนี่ยมันก็มีว่า
อืม
มันขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะ
อืม
ข้อตกลงแบบเนี้ย